ห้าธันวาคม ก็ผ่านเข้ามาถึงอีกครั้งในปีนี้ เป็นวันที่ใครหลายต่อหลายคนก็รู้ว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็ยังเป็นวันชาติไทยอีกด้วย ใครต่อหลายคนจึงใช้วาระวันสำคัญนี้แสดงออกถึงความรัก และความห่วงใยกันในครอบครัว แสดงออกถึงความกตัญญูที่อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนาน วันนี้พวกเราจะรวมตัวกันไปไหว้พ่อแม่พี่ ของพี่บิ๊กพี่บิวและช้าง กันที่ชลบุรี พวกเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ขับรถตามกันไปในเส้นทางมอเตอร์เวย์ชลบุรี ปลายทางของพวกเราก็คือเกาะลอยศรีราชา สถานที่ที่เคยนำเถ้ากระดูกของพ่อแม่และพี่ของบิวมาลอยอังคารในทะเลฝั่งอ่าวไทย การมาของพวกเราในครั้งนี้ ก็ได้นำข้าวปลาอาหารมาไหว้ ตามความเชื่อในประเพณีอันดีงาม และเป็นสิ่งที่ควรเป็นแสดงออกต่อคนที่จากโลกนี้ไปด้วยความห่วงใย และยังคงอยู่ในความทรงจำเสมอไปหลังจากที่ทำการไหว้พ่อกับแม่แล้ว และใช้เวลาอยู่ที่นั่นสักครู่ ก่อนจะออกเดินทางไปตามรีวิวร้านอาหารรสเด็ดกันที่ ครัวป้าแม้ว
จบแล้วแม่ สิ้นชีพ เราต้องจอดข้างทางอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าบ้านได้
อ๋อ
ให้รถออกก่อน
ครัวป้าแม้วหาดวอนบางแสน เป็นครัวสไตล์บ้านๆที่รสชาติดีเกินราคา เข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วมีแต่คนชื่นชม ทำให้พวกเราพลาดไม่ได้ที่จะมาถึงที่แล้วไม่แวะชิม หลังจากที่ได้ลิ้มลองแล้ว ก็ไม่ขอหักเลยสักเมนู อร่อยทุกอย่าง confirm ครับ ไหนๆก็มาถึงบางแสนแล้ว ได้ข่าวว่าบางแสนน้ำใส ก็เลยอยากจะแวะมาเห็นกับตาสักที เพราะในความทรงจำทะเลบางแสนไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นัก แต่การมาถึงในครั้งนี้ ก็ทำให้ตกใจว่าบางแสนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อน น้ำทะเลใสขึ้นจริง ขยะก็น้อยลงมาก เมื่อเต็มอิ่มกับบรรยากาศของบางแสนแล้ว พวกเราก็กะจะแวะซื้อของฝากกันที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
มีนะในรถ
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เป็นตลาดสดขายอาหารทะเล เช่นกุ้งหอยปูปลาและปลาหมึก มีทั้งแบบสดและแบบแปรรูป นอกจากนี้ยังมีอาหารสำเร็จรูปให้เลือกซื้ออีกด้วย ด้านในตลาดคนเยอะ ร้านค้ามากมาย มีอาหารหลายแบบละลานตาเต็มไปหมด บริเวณฝั่งตรงข้ามตลาดเป็นลานจอดรถกลางแจ้งขนาดใหญ่ เห็นวิวทะเล จอดฟรีไม่มีค่าบริการ ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกวิวจะสวยมาก ถ้ายังไม่หนำใจบริเวณใกล้เคียงก็จะมีตลาดของฝากอ่างศิลา และตลาดท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลาให้เดินเล่นกันอีกด้วย เมื่อได้ของฝากติดไม้ติดมือกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะเดินทางกลับกรุงเทพ กลับไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุข และเป็นความทรงจำดีๆให้กับคนรุ่นต่อไป เพื่อวันหนึ่งเราจะได้อยู่ในความทรงจำของพวกเขาเหล่านั้นเช่นกัน